Banana พิว banana พิว banana go อ่ะฮิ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 โอ้ยขอบคุณหัวใจค่ะ Shake banana shake shake banana shake shake banana
ประโยชน์ของกล้วย และข้อควรระวังในการกินกล้วย ผลไม้ของคนอยากลดน้ำหนัก ลดระดับคอเลสเตอรอล ควบคุมระดับความดันโลหิต ดีต่อสุขภาพคนโลหิตจาง ลดอาการท้องเสีย ท้องอืด ข้อควรระวังในการกินกล้วย กล้วยเป็นผลไม้ที่ให้พลังงาน เพราะมีน้ำตาลที่ร่างกายสามารถดึงพลังงานไปใช้ได้ในทันที เหมาะกับการกินเพื่อให้พลังงานในการออกกำลังกาย ดังนั้นหากคิดจะกินกล้วยเพื่อลดน้ำหนัก ควรควบคู่ไปด้วยกับการออกกำลังกาย หากกินมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายได้รับพลังงานมากเกินไป และอาจอ้วนได้
Banana พิว banana พิว banana go ไป go banana go banana.